สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้ผมมีน้ำหอมอีกตัวหนึ่งจะบอกว่าอีกตัวก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเอาน้ำหอมให้ผมทั้งหมดสองตัวนะครับสำหรับแบรนด์ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของเราเฮ้ยมีความดีใจนะครับผมเวลาที่เราแบบเจอสปอนเซอร์แต่ครั้งนี้นะครับผมเขาเอาน้ำหอมมาให้ผมเนี่ยทั้งหมดสองตัวและมันเป็นกลิ่นที่ผมมีความรู้สึกว่าเออมันเหมาะสำหรับช่วงเดือนกุมภาพันธ์มากๆครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีกลิ่นของถ้าคุณนึกถึงวาเลนไทน์คุณนึกถึงอะไรครับต้นอะไรต้นอะไรต้นงิ้วนะครับโอ้โหปีนกันไปเลยช่องกูแต่ละคนไม่ใช่ดอกวาเลนไทน์นั้นเราก็จะนึกถึงพวกแบบดอกกุหลาบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับใช่แน่นอนซึ่งน้ำหอมวันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเป็นของ Souvenir นะครับผม Souvenir underscore Parfum นะครับผม IG ของเขาไปติดตามกันได้นะครับซึ่งน้ำหอมสองตัวใหม่ที่ผมได้รับมามีชื่อว่าไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมส่วนตัวผมรู้สึกว่าชื่อเขาอ่านยากก็คือ Pudre Iris and Rose นะครับผมแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งมีชื่อว่า Sym Rose นะครับเป็นสีทางแบรนด์นะครับส่งมาให้ผมนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าทั้งสองกลิ่นนี้ตอนแรกอ่ะผมก็บอกเขาว่าเอ้ยเดี๋ยววันจันทร์วันอังคารผมจะมาถ่ายคลิปก็คืออีกสองวันหลังจากนี้นะครับผมแต่พอได้มาแล้วอ่ะแล้วผมก็ใช้จริงจังผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันดีอีกแล้วนะทุกคนคือหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมาถึงตรงนี้มึง bias หรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นอ่าสปอนเซอร์คุณหรือเปล่าไม่มีทางผมพูดเลยนะผมไม่มีทางเอาชื่อเสียงตัวเองซึ่งไม่มี <laughs> แบบโยนทิ้งอยู่แล้วผมแค่กำลังจะบอกคุณว่าถ้าคุณฟังรีวิวจากผมอะผมพูดความจริงดีก็บอกว่าดีไม่ดีผมก็บอกว่าไม่ดีแต่เนี่ยเขาไม่ผมและถ้ามันดีผมก็จะบอกว่าดีถ้ามันไม่ดีผมก็จะบอกว่าไม่ดีครับเริ่มกันที่ตัวแรกที่มีชื่อว่า Pudre Iris and Rose นะครับผมอ่านว่า Pudre หรือ Pudre สักอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่ามันอ่านยังไงทักเข้าไปใน IG ของเขาเลยครับนะครับโอเคสำหรับ Pudre Iris and Rose นะครับผมโน้ตนะครับมันจะมี Violet Raspberry Iris Rose d m i แล้วก็ White Musk นะครับผมสำหรับราคาของตัวนี้เนาะบอกราคาไปก่อน สามสิบมิลลิลิตร ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับผมโอเค Inspiration นะเขาเป็นกลิ่นที่ เขาบอกว่าเป็นกลิ่นออกแนวลิปสติก rose ว่างั้นนะครับผมโอเคมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองที่หลังมือด้านซ้ายของผมกันนะครับผมจะบอกว่าลองก็ไม่ได้เพราะว่าผมแบบ มันไม่ใช่ว่าลองคุณมันเรียกว่าใช้จริงมาแล้วนะครับผมหนึ่ง สอง สามปึ๊บ อืมโอเค หลังจากที่คุณฉีด Pudre Iris and Rose ไปนะครับสิ่งที่คุณจะรับรู้ได้สำหรับน้ำหอมตัวนี้ก็คือมันจะมีกลิ่นที่มีความเป็นแป้งทุกคนแต่มันจะเป็นแป้งหอมที่มาแบบนวลๆบางๆคือจะบอกว่าบางก็ไม่ใช่แบบเบาบางมากขนาดนั้นนะคือก็มีมวลสารความเป็นแป้งอยู่ แต่ในความเป็นแป้งครับผมพอมันอยู่สักแป๊บหนึ่งฉีดมาฟึ่งหนึ่งตอนแรกคุณจะได้กลิ่นแป้งมันจะเริ่มมีกลิ่นกุหลาบตีขึ้นมาให้คุณได้กลิ่นนะครับเป็นกุหลาบที่มีความนุ่มๆเป็นกุหลาบที่มีความรู้สึกว่าจับทางได้ว่าเป็นกุหลาบเลยไม่ได้รู้สึกเปรี้ยวอะไรมากมายในช่วงแรกๆจะเป็นประมาณนี้นะครับผมและหลังจากที่มันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะหนึ่งผมต้องบอกว่า รอให้กลิ่นมันเริ่ม die down ครับผมเขาจะเริ่มมีกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็นลิปสติก ไอ้ลิปสติกที่ว่านะครับผมมันจะเป็นลิปสติกของยุค เก้าสิบ เป็นลิปสติกที่มีความแบบว่าเออลิปสติกคุณแม่เรานิดนึงไม่ได้บอกว่าเป็นกลิ่นที่แก่นะแต่เป็นลิปสติกที่ทำให้รู้สึกความเก่าๆมีความวินเทจนิดนึงสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับผม เป็นความวินเทจของลิปสติกตัวนั้นลิปสติกแพงๆอ่ะ ที่มากับกลิ่นของกุหลาบซึ่งก็มีกลิ่นของไอริสครับซึ่งไอริสเนี่ยมันจะทำให้มีกลิ่นของความเป็นแป้งๆอยู่ในน้ำหอมตัวนี้ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับผมมันจะ blend กันมาอย่างพอดิบพอดีไม่มีอะไรที่มีความแซงกันเลยถ้าผมพูดว่าเป็นน้ำหอมมีกลิ่นแป้งใช่ครับมันมีกลิ่นแป้งถ้าผมบอกคุณว่ามันมีกลิ่นของความเป็นแบบ เอ่อดอกกุหลาบใช่ครับมันมีกุหลาบแน่นอนมันมีกลิ่นของลิปสติกแต่ทั้งสามอันเนี่ยมันมาแบบผสมกันมาอย่างดีงามมากๆครับผมอาจจะมีตอนแรกที่แบบว่าฟึ่งมาครั้งแรกมวลของความเป็นแป้งมันเยอะกว่าแต่พออยู่ไปแค่แป๊บเดียวสักระยะหนึ่งอ่ะมันจะ blend เข้าหากันอย่างดีมากๆแล้วด้วยกลิ่นของเขานะครับผมมันมีความเป็นเอ่อราสเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกุหลาบที่มีความ หวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับทุกคนมีความเป็นเบอร์รี่นิดนึงแต่ว่าความหวานความเปรี้ยวเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากจนกระทั่งแบบทำให้เสียความเป็นกุหลาบเสียความเป็นแป้งไปมันยังมีมวลสารของทุกอย่างที่พูดมาทุกโน้ตรวมขึ้นมา blend ขึ้นมาอย่างดีครับ พอมันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะนะครับผมเขาจะเริ่มมีความเป็นมัสไอ้มัสของเขานะครับผมมันจะมีความเป็น white musk เป็นมัสที่มีความแบบละมุนละมุนมีความเป็นแป้งๆครับผมอันนี้ก็ส่วนของน้ำหอมตัวนี้ความติดทนของ Pudre Iris and Rose นะครับผมสัก หนึ่งถึงสอง จุดเนี่ย มันจะติดตัวของคุณนานมากๆเป็นน้ำหอมที่มีความติดทนสุดๆติดทนกระทั่งที่ว่าผมเคยฉีดในช่วงบ่ายแล้วกลับมาตอนเย็นน่ะผมจะไปยิมผมมาอาบน้ำอ่ะ อาบน้ำเสร็จมันยังติดที่ไหล่ผมอยู่เลยครับผมผมมีความงงมากสำหรับตัวนี้ว่ามันทำไมถึงทนได้ขนาดนี้ซึ่งผมอ่ะบอกทุกคนมาแล้วนะในช่องว่าผมเป็นคนที่น้ำหอมไม่ค่อยติดตัวดังนั้นถ้าน้ำหอมตัวเองผมบอกว่ามันติดทนแสดงว่ามันติดทนจริงๆครับสรุปนะครับผมสำหรับ Pudre Iris and Rose นะครับผมมันเป็นกลิ่นที่มีความเป็นแป้งซึ่งผสมมากับกลิ่นของความเป็นกุหลาบแต่กุหลาบตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมมองมันเป็นกุหลาบสีชมพูกับดอกกุหลาบสีแดงประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นกุหลาบที่ค่อนข้างที่จะสดไหมก็สดสดแต่ไม่ได้มอยส์ไม่ได้เปียกอะไรเงี้ยเข้าใจปะคือแบบว่าเป็นกุหลาบอะเป็นกุหลาบธรรมดาที่แบบว่า ยื่นให้กันในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้ กลิ่นดีมากๆกลิ่นหอมมากๆกลิ่นลิปสติกคุณไม่ต้องตกใจถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ตกใจกับกลิ่นลิปสติกแล้วถ้าเอาลิปสติกมาเทใส่ตัวมาเป็นน้ำหอมคุณจะช็อกอ่ะอันนี้ไม่ถึงขนาดแบบว่า มันไม่ได้เป็นลิปสติกที่ตกใจอะครับผมเออผมเคยรีวิวน้ำหอมมาหลายตัวถ้าคุณดูช่องผมอะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบน้ำหอมที่เป็นกลิ่นลิปสติกคือเจ้าของแบรนด์อะตอนนี้เขาส่งอันนี้มาให้ผมเขาก็เกรงว่าผมอาจจะแบบรู้สึกแย่ที่มันมีกลิ่นลิปสติกอะแต่ตัวนี้ผมไม่รู้สึกอย่างนั้นมันไม่ใช่ลิปสติกที่ตกใจคุณผมพูดตรงๆเป็นลิปสติกที่ดีนะครับผมแล้วพอมันอยู่ไปถึงชั้นท้ายๆของมันอะผมพูดเลย พอมันเริ่ม die down ถึงที่สุดนอกจากว่ามันจะมีกลิ่นแป้งๆนะครับผมมันจะมีกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นกลิ่น นมนมนิดนึงอะไม่รู้สิ รู้สึกไปเองหรือเปล่านะ มันจะมีกลิ่นที่มันความแบบ เป็นนมรสสตรอเบอรี่ ซึ่งถ้าผมคิดไปเองนะครับมันอาจจะเป็นกลิ่นของ white musk ที่ผสมกับกลิ่นของราสเบอรี่และมีความแบบกลิ่นกุหลาบนิดนึงอะตีกันมาผสมกันมา blend กันมาจนเป็นกลิ่นเหมือนกับนมเปรี้ยวนิดนึงอะนมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่อะ ไม่รู้สิ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับ เป็นกลิ่นที่ดีมีมิติหลากหลาย แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาของเขาอะตัวนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าส่วนผสมราคาแพงมากๆครับผมก็คือผมค่อนข้างที่จะคุยกับแบรนด์เขาเยอะนิดนึงเพราะว่าเราอยากจะสื่อสารให้ทุกคนได้รู้นะสื่อสารนะครับ เกลียดท่าไหมคือแบบสื่อสารให้ทุกคนได้รู้ว่ามันกลิ่นเป็นยังไง ไม่อยากให้มันผิดเพี้ยนนะครับผมซึ่งสำหรับ Pudre Iris and Rose นะครับผมผมชอบครับเป็นกลิ่นที่ดีเหมาะกับใครกลิ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ผมว่าเป็นเด็กสาวแล้วกันนะครับผมเป็นวัยมัธยมต้นก็ยังได้เป็นวัยมัธยมปลายก็ได้เอาเป็นว่าคุณเริ่มเข้าโรงเรียนมัธยมอะไรเงี้ยน่าจะสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้เลยจนกระทั่งถึงวัยทำงาน แล้วผมก็ยังมีความรู้สึกว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าใหญ่นายโตเป็นคนระดับผู้บริหารแล้วหรืออายุเริ่มจะเยอะแล้วฉันไม่ได้บอกว่าเธอแก่นะแต่ว่าคนที่มีอายุเยอะแล้วอ่ะก็จะสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้และส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้เป็นสาวจนเกินไปถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดแบบแบบนี้เป็นผู้ชายหวานๆอย่างผมเนี่ยหรือเป็นผู้ชายที่แบบว่าไม่ได้มานั่งไม้ว่าจะต้องโคตรเท่อะไรเงี้ยคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้มีความยูนิเซ็กอยู่ในตัวครับน้ำหอมตัวนี้นะครับผม inspiration ของเขามาจาก Frederic Melle Lipstick Rose ไม่ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูถ้าอ่านผิดก็ก็อ่านผิดนั่นแหละไม่รู้จะพูดไงดีนะครับผมนี่คือ inspiration ของ Pudre Iris and Rose นะครับกลิ่นต่อไปนะครับผมมีชื่อว่า Sym Rose ครับผมซึ่ง inspiration ค่อนข้างที่จะเก๋มาก inspiration ของเจ้าของแบรนด์ก็คือคุณน้อยหนึ่งเมคอัพว่ะเออและผมต้องบอกว่าเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาลองส่งสิ่งนี้ไปให้คุณน้อยหนึ่งเมคอัพลองรีวิวดูครับไม่รู้ว่าคุณน้อยหนึ่งเขาจะว่ายังไงนะแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าเป็นผมผมจะดีใจมากๆถ้าสมมติว่ามี inspire by Bankza Channel อะไรอย่างเงี้ยมึง <laughs> กินอะไรวะ <laughs> นึกความไม่ออกกินคนบ้าอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขามี inspire มาจากคุณน้อยหนึ่งเมคอัพครับโอเคสำหรับโน้ตของน้ำหอมตัวนี้ครับผมมันจะมีกลิ่น Bulgarian Rose Blackcurrant Burgundy Parma Violet Jasmine Sambac White Musk Indonesian Patchouli นะครับผม ซึ่งขนาด สามสิบมิลลิลิตร ตัวนี้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท และขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ผมบอกเลยนะว่าผมฟังราคาเขาแล้วผมบอกว่าเฮ้ยได้อะไรวะจากสิ่งนี้ก็คือแบบราคาจุ๋มจิ๋มน่ารักมากแต่ด้วยส่วนผสมต่างๆนานานะครับผมในน้ำหอมผมต้องบอกเลยว่าถ้ามันมีราคาแพงนะมันก็มาจากส่วนผสมแหละตัวนี้อาจจะมีส่วนผสมที่อาจจะไม่ได้ราคาแพงเท่าตัว Pudre Iris and Rose นะครับผมแต่กลิ่นนั้นจะเป็นยังไงมาชมกันเลยครับผมหนึ่ง สอง สามที่แขนด้านขวาของผม อือหือ คือไม่รู้จะพูดยังไงดีสำหรับกลิ่นนี้ คือตอนแรกอ่ะผมต้องบอกว่า inspiration ของเขามาจากคุณน้อยหนึ่งเมคอัพแปลว่าอะไร แปลว่าเป็นกลิ่นที่เจ้าของแบรนด์เขาคิดขึ้นมาเองไงคุณ มันไม่ใช่กลิ่นที่แบบมี inspiration มาจากพวกแบบน้ำหอมโน่นนี่นั่นโน่นอะไรไม่ใช่ มันเป็นกลิ่นที่เขาคิดขึ้นมาเองนะครับ ผมบอกเลยครับว่ากลิ่นเปิดของเขาอ่ะมันจะมีความเป็นกุหลาบอย่างชัดเจน แต่กุหลาบของตัวนี้นะครับผม มันจะค่อนข้างที่จะเป็นกุหลาบที่มีความใสๆ เป็นกุหลาบที่มากับกลิ่นของ blackcurrant ครับผม เป็นกุหลาบที่มีความใส มีความกังวาน มีความแบบเป็นลูกคุณหนู เป็นกลิ่นที่แบบว่าคุณดมแล้วจะเป็นกุหลาบที่มีความลอยๆอ่ะ มันจะต่างกับ Proud Day นะครับ Proud Day Iris and Rose เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความแป้งความลิปสติกใช่ไหม แต่สำหรับ Sym Rose อ่ะ เขาจะเป็นความกุหลาบที่มีความใสๆ ถ้าให้คุณจินตนาการให้คุณจินตนาการถึง Narciso Rodriguez Fleur Musc ครับผม แต่เป็น Fleur Musc ในเวอร์ชันที่ผมรู้สึกว่า มีความใสๆของกลิ่นมากกว่า มีความโปร่งๆของกลิ่นมากกว่า เป็นกลิ่นที่ อ่ะจินตนาการว่าคุณอยู่ข้าง ทุ่งดอกกุหลาบครับผม แล้วทุ่งดอกกุหลาบตรงนั้นอ่ะมีฝนตกปรอยๆมานิดนึง แล้วข้างๆอ่ะมีสายธารมึงมีสายธารแล้วก็แบบว่าน้ำหยดลงต้นหิน เวอร์ไหมประมาณนั้นครับผม หอมมากละมุนมีความแบบผมดมๆไปอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่ามัน blend กลิ่นออกมาได้ดีมากๆครับผม และกลิ่นใสๆที่มีความกังวานอ่ะ ผมมีความเดาว่าน่าจะเป็นของ Indonesian Patchouli และก็มันมีความดอกไม้ขาวจริงๆสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือมันจะมีกลิ่นของ jasmine sambac นั่นแหละ และพอมันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะหนึ่ง ผมต้องบอกว่าน้ำหอมตัวนี้การเปลี่ยนแปลงกลิ่นอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเข้าตัว Pudre Iris and Rose นะครับผมตัวนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น แต่ช่วงหลังๆอ่ะความใสของกุหลาบเขาอาจจะลดลงความเหมือนกับตั้งอยู่ริมน้ำตกอ่ะมันจะเริ่มน้อยลงและมันจะเริ่มมีกลิ่นที่มีความเป็นกุหลาบ และมีความเป็นกลิ่นมัสมัสเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นกลิ่นที่ดีมากๆคุณเป็นกลิ่นที่ผมต้องบอกเลยนะว่า เจ้าของแบรนด์อ่ะเขามีความกังวลกับน้ำหอมตัวนี้มากเพราะว่าหนึ่งแหละเขาคิดกลิ่นขึ้นเอง inspiration ไม่ได้มาจากน้ำหอมตัวไหนอะไรประมาณนี้ครับผมเขาก็เลยมีความกังวลแล้วเขาก็กลัวว่ากลิ่นมันจะไม่ติดทน แต่ผมพูดตรงนี้ให้คุณได้มีความมั่นใจเลยนะครับ คุณเอ่อ Souvenirs Parfum นะครับก็คือแบบ กลิ่นเนี้ยผมชอบมากๆผมชอบจริงแล้วคุณที่คุณกลัวว่าผมจะ อาจจะไม่ปิ๊งมัน เพราะว่ามันไม่ได้มี inspiration มาจากใครผมบอกเลยนะว่า ผมปิ๊งตัวนี้นะ ผมชอบมากด้วยราคาแบบนี้ด้วยคุณภาพแบบนี้ความติดทนระดับ ถามว่าใกล้เคียงกันไหมผมว่า Pudre Iris and Rose อาจจะมีมวลที่หนักมากกว่าตอนที่ติดอยู่บนผิวของเรา แต่ Sym Rose นะครับผมความติดทนสามารถอยู่บนร่างกายผมได้ตั้งแต่ประมาณ บ่ายโมงจนกระทั่งตอนนี้ สามทุ่มนะครับผมน้ำหอมตัวนี้ยังอยู่กับผมยังอยู่บนตัวผมบนเสื้อตัวนี้ได้อยู่แสดงว่าน้ำหอมตัวนี้ก็มีความติดทนนะครับผมที่พูดมาทั้งหมดนะครับผมอาจจะดูเหมือนการอวยแต่ผมก็จะบอกว่า ผมไม่ได้อวยครับตัวนี้เป็นกลิ่นที่มีความกุหลาบใสๆเป็นกุหลาบที่มีความกังวานกุหลาบที่มีความจัสมินกุหลาบที่มีความแบบหยดฝนตกลงบนหินอะไรประมาณนี้เป็นกลิ่นที่ดีมากๆเป็นกลิ่นที่หอมมากๆดังนั้นสรุปง่ายถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความหรูหราหน่อยอ่ะให้คุณไปที่ Pudre Iris and Rose นะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความเด็กมีความใสมีความกังวานมีความแบบว่าน่ารักสดใสอ่ะให้คุณไปที่ Sym Rose ความต่างน้ำหอมตัวนี้ความต่างกันยังไงเอางี้นะถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นอกมั่นใจมีความแบบว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นความมั่นใจแบบผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้บริหารนิดนึงนะครับผมคุณสามารถใช้ Pudre Iris and Rose ได้แต่ถ้าคุณมีความเป็นวัยรุ่นมีความเป็นแบบตอแหลแอะนิดนึงอะมึง <laughs> คุณสามารถใช้ Sym Rose ได้ครับผมตัวนี้มันอาจจะมีความแอะแอะมีความแน่ปิ๊บอะไรอย่างนี้นึงแต่เขาก็เป็นความแอะที่ไปงานทางการได้เป็นความแอะแอะเป็นความตอแหลที่แบบว่า ไม่ได้ไม่ใช่ไม่รู้การรู้งานอะคุณเข้าใจไหมว่าเป็นเอางี้ดีกว่าเป็นกลิ่นอารมณ์แบบว่าเพื่อนคนหนึ่งที่มีความเปรี้ยวไปเที่ยวเทคทุกวันแต่ก็ยังสอบได้สอบผ่านทุกครั้งประมาณนี้นะครับผมนั่นก็คือกลิ่นของ Sym Rose เป็นคนที่จัดท่าเป็นแต่ก็เอาตัวรอดได้แล้วก็เก่งทั้งเรื่องงานเก่งทั้งเรื่องบนเตียงเก่งทุกๆอย่างในชีวิตนี่คือกลิ่นของ Sym Rose แต่ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความแบบว่า professional ไปเลยผมแนะนำให้คุณเลือก Pudre Iris and Rose นะครับผมไปลองดูนะครับว่าคุณชอบตัวไหนสำหรับผมนะครับถ้าให้ผมเลือกสักหนึ่งตัว ผมขอเลือก ทั้งสองตัวเลยครับเฮ้ยตบมือรออะไรตบมือตบมือทำไมถึงเลือกทั้งสองตัวเพราะผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมจะไปงานทางการจริงๆต้องเจอผู้ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยผมจะเลือกฉีด Pudre Iris and Rose หรือถ้าผมต้องการที่จะไปเดทกับคนที่มีความรู้สึกว่าเขามีความโตเป็นผู้ใหญ่เราเราเราเลยจุดที่แบบไปเดทเพื่อความสนุกสนานเพื่อความโอเวอร์จะมาไปแล้วอ่ะผมจะเลือก Pudre Iris and Rose ก็คือผ่านโลกมาแล้วเจออะไรมาแล้วมาแล้วกับเขาแต่ถ้าสมมติว่าคุณตั้งใจจะไปอ่อยเลยอ่ะในวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยคุณต้องการที่จะแบบว่า เข้ามา come on baby แบบว่าคุณยังไม่เคยอะไรเงี้ยอยากลองสักครั้งอะไรเงี้ยผมแนะนำ Sym Rose ครับตัวนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ความยั่วๆบดๆนิดนึงจะใช้น้ำหอมตัวนี้แล้วขึ้นมากๆและคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่โตมากครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผม เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม และที่สำคัญผมอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาความติดทนดีงามราคาน่ารักคุณต้องไปช็อปน้ำหอมที่ Souvenirs Parfum ครับผมอันนี้คือแบบอวยสุดๆอวยสุดติ่งอวยจนไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะครับผมก็ ขอให้เชื่อว่าทุกคำอวยของผมเป็นเรื่องจริงนะครับผมไม่โกหกคุณหรอกเพราะว่าถ้าคุณซื้อไปอ่ะ แล้วมันไม่ถูกใจถึงราคามันจะน่ารักก็ตามอ่ะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะด่าผมได้แล้วแบรนด์ก็ต้องโดนตำหนิแต่ถ้าผมกล้าพูดขนาดนี้แสดงว่ามันดีจริงครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนนะครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปจัดสักหนึ่ง